เนื่องจากว่านะได้ ติด1ใน3ของการกดครั้งนี้นะทุกคนนะก็จะบอกว่า วิธีที่จะกดให้ได้เร็วที่สุดนะคะ มันคือ ฮัลโหลวันนี้นะคะจะมา unbox นะคะ น้อง Watsons Elite Box Surprise Box นะคะที่กดได้มานะทุกคนรอบนี้ก็เป็น อะไรที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า จากที่ไม่แบบติดแบบอันดับแบบท้ายๆตอนนี้ก็ติด1ใน3แล้วค่ะกดได้ที่1ใน3นะคะซึ่งรวดเร็วมากเลยจริงๆแล้วก็นั่นแหละปริ่มใจมากที่กดได้1ใน3นะคะ ตอนนี้ก็มารีวิวให้ดูเพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากที่อยากจะเห็นของข้างในน้องเปิดมากล่องก็จะเป็นมีบับเบิ้ล สุญญากาศตรงนี้นะคะแล้วกล่องสีดำไม่ใช่ชาแนลนะทุกคน <laughs> มา เปิดกันนะคะแล้วก็ยังไม่ได้แกะเลยนะซึ่งอยากรู้มากว่าเขาจะให้อะไรมากล่องค่อนข้างหนักนะคะ จริงๆอ่ะเห็นเขาบอกว่าน้องวัตสันอยากแกะอันนี้ก่อน จริงๆนะเห็นเขาบอกว่า กล่องเนี่ยเขาจะมีสุ่มแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย3รูปแบบนะคะก็จะมีอยู่3เซตของ3เซตก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคนอ่ะ กล่องเขานะคะจะมาเป็นแบบนี้ น้อง Rainy Day จึง นะคะเปิดทางไหนดีทางนี้ ทางนี้นะ แล้วใช้กล้องมือถืออ่านนะมันจะชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน กล่องก็มีน้องการ์ดอันบะเอะ เอาไว้พัดได้ร้อนจังเลยแล้วก็อันนี้สติกเกอร์น่ารักมากนะคะน้องสติกเกอร์มีวัตสันด้วยจริงๆอ่ะ มาแกะกันโหยห่อมาเหมือนกระเป๋าเลยทุกคน นี่กระเป๋าหรือเปล่า โอ้ของอัดแน่นเหมือนกันนะคะแล้วก็นี่เราก็เพิ่งเปิดนะทุกคนก็เพิ่งดูด้วยกันนี่แหละเอาหนักจัง นะ นี่นะคะ ของก็แน่นเต็มกล่องเลยรู้สึกว่าเยอะอยู่นะเยอะอยู่ นี่นะคะมีน้องกานิเย่ ที่ออกใหม่ นะคะน่าลองเหมือนกันนะเขาบอกว่าลดจุดด่างดำ ก็ถือว่าเอามาให้เราลองนั่นแหละนะคะตกลูกค้ามากๆเลยแล้วก็คุณผู้ชายคนนี้นะคะเดี๋ยวก่อน นะ อันนี้เป็น ครีมเปลี่ยนสีผมเหรอ ปราศจากแอมโมเนียสี ดำธรรมชาติ นะคะซึ่งตอนนี้นะไม่ทำผมสีดำแล้วแล้วก็เป็นสีผมคุณผู้ชายซึ่ง1กล่องผมนัดพอไหมไม่พอนะคะ จริงๆอ่ะนัดว่าเขาน่าจะมีแบบว่าเซอร์เวย์หรือไม่ก็ให้เรากดว่า เราอ่ะชอบในหมวดหมู่ไหนบ้างอย่างเช่นเราอยากได้เครื่องสำอางหรือว่าแบบ category ไหนอะไรสนใจอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าปนมาแบบเนี้ย อย่างเงี้ยนั้นก็ไม่ได้ใช้อันนี้ก็คือจะให้ใครก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นน้องลิปบาล์มหรือเปล่าเอ่ย เป็นศรีจันทร์นะคะ lip balm stick ที่น่าสนใจนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาไว้ลองใช้ดีแล้วก็คงจะเจอกันในคลิปนะคะ หรือยังไงว่ากันอีกที แล้วก็มีน้องคนนี้ นะคะ เป็น Skin Conditioning Milk Emulsion นะคะ ปรับสภาพผิวให้ชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขามีขวดใหญ่เลยนะทุกคน ซึ่งขวดใหญ่มันใหญ่มาก แล้วก็รู้สึกว่าอยากลองมากๆเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซื้อเพราะว่าติดใช้พวกน้องไอ้น้ำเห็ดอะไรนั่นนะ <laughs> อยู่นะคะ อุ๊ย อันนี้ก็ชอบมากนะคะ เป็นน้องยี่ห้อ Acne It นะคะ ซึ่งนัทอะใช้ Acne It กับอะไรนะ โฟมล้างหน้านะคะ ใช้ดีทั้งสองสีเลย สีแดงก็ดี สีฟ้าก็อ่อนโยนมากกว่าสีแดงนิดนึงนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นScar Gel โอ้ยดี เหมือนรู้ใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้ามีรอยสิวเยอะนะคะ <laughs> อันนี้นะคะจะลองใช้ดู แล้วก็ปัดแก้มสีส้มนะคะ ซึ่งปกติแล้วปัดแก้มสีส้มไหมก็ไม่ค่อย แต่วันนี้ปัดสีส้มนะทุกคน นั่นแหละ อะ วันนี้จะมองแบบไม่มองกล้องนิดนึงนะ เพราะว่าเราใช้กล้องโทรศัพท์อาจจะมันจะดูแบบ <laughs> ตามันก็จะไปอีกทางหนึ่งนะ อันนี้เป็นของ 4U2 นะคะ ทุกอันเป็นแบบ เป็น full size หมดเลยนะ อันนี้ก็ full size อันนี้ก็แบบไซส์จริงนะ เอามากล้องตัดนะทุกคนมาต่อนะคะ <laughs> ว่าเรื่องของเราต่อทุกคน เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ เดี๋ยวก่อน ร้อนจุงแอร์ไม่ช่วยอะไรเลย เมื่อกี้ถึงอันนี้ทุกอันเป็น full size หมดเลยนะทุกคนแบบ ให้มาเต็มๆ อุ๊ย แล้วเขาก็มีน้อง Acne It อันนี้นะคะ ซึ่งเป็นทุกอันที่เรารู้สึกว่า ดีและอยากได้ยกเว้น อันอื่นยังไปไม่ถึง ยกเว้น น้องเปลี่ยนสีผมอันนี้นะคะ อ่ะ เป็น Acne It Gel Cleanser นะคะ for sensitive skin นะคะ ซึ่งดีและชอบนะคะ แล้วก็ชอบ formula ที่มันเป็นแบบเจลอย่างนี้ด้วย เพราะว่านะใช้กับน้อง Foreo นะคะ มันก็จะไปด้วยกันได้นะคะ อันนี้แล้วก็ซื้อใช้อยู่นะคะ เป็นแบบซองเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นเท่าไหร่ เท่าที่เรารู้สึกนะ แต่ว่ามันก็ทรงๆอ่ะ คือสิวก็ไม่ได้เกิดมากขึ้น แล้วก็มันก็โอเคอ่ะ มันก็โอเค แต่ว่าเหมาะกับการทาก่อนนอนนะคะ แล้วก็โบกเยอะมากๆ โบกเยอะมากๆ ซึ่งมันก็โอเค ไม่ได้แพ้นะคะ แล้วก็เหมือนจะมีน้ำหอม แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงมั้ง นั่นแหละนะ ใช้ดี แล้วเขาก็ใส่ใจมากนะคะ เพราะว่าใต้ตูดตรงเนี้ยเขามีเงี้ยงให้เราฉีกด้วยนะทุกคน เหมาะกับการที่แบบตรงนี้มันหมดแล้ว แล้วเราก็ฉีกตูดได้นะคะ ใส่ใจมากๆ อันนี้อุ๊ย อันนี้เป็นอันที่เดี๋ยวก่อนนะบอกก่อน L'Oreal Paris นะคะ Infallible 24 Matte Cover นะคะ ซึ่งนาตาอยากใช้มาก <laughs> ทุกอันคืออยากใช้มากหมดเลย แต่อันนี้อยากใช้มากที่สุดตอนที่เขาออกมาทีแรกๆอะ แล้วเราอยากใช้แต่ว่ามันสีมันไม่ตรงกันเลย คือมันไม่มีอันไหนที่ใช้กันได้เลยอะ อันนี้สีเบอร์123 นะคะ น่าจะ 123 ซึ่งไม่ว่ายูจะให้สีไหนมาก็ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่านั้นแบบผิวแบบขาวกว่าอันนี้มากนะ แต่ว่าน่าลองนะคะ คือมันน่าลองมาก <laughs> แต่ใช้ไม่ได้ นั่นแหละ ไว้เชื่อไว้ที่หลังนะคะ มีมาสก์มาให้1แผ่น ซึ่งเป็นเจลลี่มาสก์ บางคนก็ชอบมากนะคะ อุ๊ย สีเข้ากับเล็บของเราใช่ไหม เข้ากับพื้นหลังของเราด้วยวันนี้นะคะ แล้วก็ ดูเหมือนแขนเราใหญ่ใช่ไหม แขนเราไม่ได้ใหญ่นะ <laughs> นั่นแหละนะ เป็นโนบากิไว้ของโรงพยาบาลโนบากิ นะ เป็นมาสก์ที่ใช้แบบแล้วหน้าหยุ่นๆน่ะ คือแบบว่าเคยใช้ก็คือมันเหมือนเจลลี่บนหน้าจริงๆ ถามว่าเราชอบไหม ส่วนตัวก็ ไม่ค่อยชอบมากนะคะ มันให้ความชุ่มชื้นดี แต่เรารู้สึกมันแบบมันหยุ่นๆบนหน้านะ <laughs> ก็เลยนั่นนะคะ แต่สีชมพูน่ารักมากเลย แล้วก็ ต่อไปชิ้นหนักๆทั้งนั้นเลยทุกคนกล่องนี้หนักมาก อันนี้เป็นคอลลาเจน by วัตสันนะคะ ซึ่งไม่เคยเห็น เลยทุกคน แล้วก็ นั่นแหละ น่าลองดีเหมือนกันนะคะ ดูกล่องดูแบบ ทำมาดีนะคะ ของวัตสันเองก็จะเอาไปลองดูนะทุกคนนะ 1 ใกล้หมดแล้วหลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เป็น วิตามินซีป้องกันเซลล์ภูมิคุ้มกัน อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นวิตามินเสริมนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมองค์ประกอบหลายอย่างมาก น่าจะเป็นแบบเนี่ย เป็นแบบชงๆนะคะ 1กล่องมี 6 ซอง น่าจะเป็นวิตามินชงๆนะ ซึ่งดีค่ะ เพราะว่ากินวิตามินแบบเม็ดๆไม่ค่อยได้นะคะ <laughs> เป็นคนกลืนอะไรลงไม่ค่อยลง แล้วอุ๊ยชอบอันนี้มาก เดี๋ยวก่อน อันยังไม่หมด ยังไม่หมด เดี๋ยว ก่อนนะ แล้วก็มีที่โลเคอร์สำอางของ Bifesta นะคะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย Bifesta นะคะ มาพร้อมกับคูปอง ลด 50 บาทนะคะ อ่าฮะ ค่อนข้างดีเลย เพราะว่ามีไอ้แข็งๆแบบกล่องแบบ ข้างในด้วยนะคะ อ่ะ สุดท้ายที่ไม่ได้เกี่ยวกันกับอะไรก็คือ สุดท้ายที่ไม่เกี่ยวกันกับอะไรก็คือน้อง <laughs> ไม่ใช่ อันนี้หมดแล้วนะคะ ก็ เอากล่องลงก่อน เก็บกล่อง แล้วก็อันนี้นะคะ เขาก็มีกี่ชิ้นนะคะ แล้วก็มี product อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ กี่ unit นะคะใน1อันเนี่ย ทั้งหมด 13 อันนะคะ ซึ่ง 13 อันทุกคนนะชอบเลข 13 มาก ซึ่งไม่เกี่ยวแต่อยากบอกนะคะ หลายคนดูช่องนี้อาจจะรู้แล้วนะชอบ Super Junior มาก ๆ เลยทุกคน <laughs> อะยังไงก็ตามนะคะ กลับมาที่เดิมของเรา แล้วก็มี price บอกด้วยนะคะว่าสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ย มัน worth กับเรามากแค่ไหนนะคะ การเป็น Watsons Elite ที่ได้มาอะให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูนะ จะอยู่เฉยๆ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ รวมแล้วเนี่ยมูลค่ากล่องนี้ที่เขาเขียนมาให้นะคะ ก็คือ 3,100 เอ้ย 3,601 บาททุกคน ซึ่งมันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าบางอันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้แต่ถือว่าเอามาได้ลองของใหม่นะคะ แล้วก็จะนับว่ามีกี่ชิ้น 1 ชิ้นนะคะ 2 ชิ้นนะคะแตก3 4 5 6 7 8จะมีที่วาง9นะคะ 10 11 12 นะคะ และ 13 จริงนะคะ 13 ถูกต้องนะอ่ะทั้งหมดก็มีประมาณแค่นี้นะคะ แล้วก็สำหรับครั้งนี้นะคะ วิธีที่จะกดให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ที่จะได้ที่1ใน3มาเนี่ย ก็คือเขียนเอาไว้ก่อนทุกคน <laughs> ก็คือการเขียนเอาไว้ก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็คือแบบพิมพ์เอาไว้ก่อนแล้วค่อยมาก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางอ่ะมันก็จะได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็ ตอน 10 โมงค่ะปกติเขาจะให้กดตอน 10 โมงใช่ไหมเราก็เข้าไปรอเหมือนกดบัตรคอนนะทุกคนเข้าใจใช่ไหมหลายคนเคยกดบัตรคอนเสิร์ต เกาหลีแล้วก็น่าจะรู้ว่าการแข่งขันเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือให้ทำตามนั้นเลยทุกคนก็คือแบบเข้าไปรอก่อน 10 โมงแล้วก็refresh หน้านั้นนะคะ แต่ว่าคือบางทีมันก็จะ ช้าบางทีมันก็จะหน่วงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าประมาทนะคะ ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่ารนทุกคนอย่ารนพูดเหมือนตอนอะไรนะจองบัตรคอนนะทุกคนอย่ารนนะคะ แล้วเราจะได้บัตรที่เราต้องการมา แล้วก็มาพูดให้ฟังนิดหน่อยนะคะว่า Watsons Elite เนี่ยต้องซื้อยอดถึง 14,000 บาทนะคะ แต่ถ้าถามว่ากล่องพวกเนี้ยแบบพวกได้พวกนี้มันเป็นกล่องเหมือนกล่องสุ่มนะคะ ถามว่ามันคุ้มกับเราไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนเนี่ยจะคิดว่าแบบ มันเป็น latitude ไหนนะคะ เพราะว่าแล้วเราคิดว่าเราซื้อของอยู่แล้ว และอันเนี้ยมันก็เป็นการร่วมสนุก มันก็คุ้มในลักษณะที่มันไม่ได้ได้ของที่เราอยากได้ทุกอัน แต่ว่ามันก็ได้ของที่ เราเอามาลองได้ บางทีเราอาจจะไม่อยากเสียตังค์กับมัน บางทีแบบอย่างสมมุติไอ้อย่างเงี้ย นะคะ วิตามินอะไรสักอย่างที่แบบแล้วก็ไม่แน่ใจว่านะจะได้ซื้อปกติหรือเปล่า แต่อันเนี้ยก็ได้เอามาลองดูนะคะ ซึ่งของในวัตสันเขาก็ ถูกต้องเนาะมีแบบว่าเลขอย.ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าเชื่อถือนะคะ ซึ่งมันก็โอเคที่จะเอามาลองกินดู หรือว่าเอามาลองใช้ดูอะไรอย่างงี้นะคะ ก็นั่นแหละประมาณนี้นะคะ